สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ จ่าล้านก็ได้มาเฮ็ดงานวันเกิดเนาะจัดงานวันเกิดให้ลูกสาว
บ่ได้เฮ็ดอันนั้นดอกซื้อแต่เค้กให้ซื่อ
บ่ได้เฮ็ดใหญ่เฮ็ดหยังดอกซื้อเค้กมาเป่าซื่อๆนี่แหละพี่น้องแต่มาเป่า กับพี่กับน้องอยู่บ้านอยู่ไร่อยู่นา ก็เลยมาแวะร้านเค้กเพิ่น พี่น้องเนาะร้านเค้กเพิ่นก็ร้านพ่อใหญ่สมภารนี่ละเมื่อบ้านปากซองเฮานี่ละ
ให้เบิ่งลูกสาวนำ ให้เบิ่งเจ้าของวันเกิดนำ
บ่ได้เด้ เนาะพี่น้องเนาะ เอามาซื้อร้านเค้กเพิ่นนี่ละนี่ละเค้กเพิ่นก็อยู่ประมาณนี้ เค้กเพิ่นก็โอ้ขายดีพี่น้องเค้กเพิ่นก็ได้จนสิหมดตู้แล้วมื้อนี้ เพิ่นว่าขายดีก็เลยมาจองไว้แต่พุ่นละว่านนี่พุ่นละ พี่น้องเนาะ แล้วก็หลังจากว่าได้เค้กแล้วก็สิพุ่นละก็สิออกเมื่อลงเมื่อพุ่นละ ทางบ้านนาลามพุ่นละพี่น้อง ไปพี่น้อง เมื่อเซอร์ไพรส์วันเกิดลูกสาวบัดนี้ เอาพี่น้องเอ้ยบัดนี้ฮอดเอ้ยพี่น้องฮอดในฮอดหน้าสิไปเซอร์ไพรส์ลูกสาว พุ่นละดำให้ดำหน้าอยู่พุ่นละบ่เพิ่นสิได้เป่าอยู่ให้หน้าผู้บ่จักมื้อนี้ <laughs> พี่น้องเนาะพุ่นละสิข้ามไปเถียงพุ่นละโอ้ให้ไกลพุ่นละเถียงตัวนั้นพุ่นละ พอจ้าก็มีหน้าหลายธง เพิ่นธงนี่ก็เป็นลุงป้าเฮ็ดลูกสาวก็อยู่นำลุงนำป้าพุ่นละพี่น้อง ไปพี่น้องข้ามไปพุ่นบัดเฮาก็มาแวะเถียงลุงซะก่อนได้ข่าวว่าเพิ่นนั่น คั่วงัวตัวว่าซั่นตัวล้มงัวตัว เพิ่นดำนา
สบายดี
นานนี่เราไปพี่น้องพุ่นเพิ่นเอาอันนั้นมาให้เบิ่งเลยไปคำขึ้นพี่น้องขึ้นไปจอบเบิ่งซะก่อน นี่ได้อพี่น้องมึงแน่นี่นะ โอ้ยเข้าหน้าเพิ่นปีนี้ก็งามงามเด้อพี่น้องเด้อ หน้าลุงก็ได้ไป ขึ้นไปจอบเบิ่งเขาเพิ่นคั่วงัวว่าซั่น ไปขึ้น โอ้ยขึ้นมาแล้วพากันกินหมดก่อนเลยพี่น้องเอ้ย
ยังยังยัง
ยังอยู่เป็นบ่
ยังหนัง
หนังมานี่ โอ้ยมันก็แล้วท่านละ
มันสิมีกระปูแก้มก็ได้
แน่ให้เฮากินกับปูพี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ลากกินจนหมดแล้วพี่น้อง ต้มหยังนี่ เบิ่งก่อน
ต้มน้ำร้อน
นอนลวกหนังโอ้ บ่แม่นหมอยา ขึ้นมาพี่น้องเพิ่นขางัวว่าซั่นล้มงัว อุ้ยแม่โตก็หลายๆพี่น้องปีนี้ได้กินต่ออยู่ตัว
ว่าสิหกห้างเลย
หกห้างแล้วบ่ลุง
แม่น
ได้หกห้างเลยเด้ มาแวะเถียงเพิ่นซะก่อนจังขามพุ่นเลยเมื่อเถียงเฮาพุ่นล่ะ ว่าสิแวะเอากินเนื้อใส่ละแบ่งให้ข่อยแล้วบ่เนื้อน่ะ
แบ่งได้เอาเมื่อมือได้
เมื่อว่าจ่ายเงินได้บ่เดี๋ยวนี้
ว่าได้แล้วเลยใจ
โอ้จ่ายเงินบ่ครับพี่น้อง ขามเมื่อพุ่นแล้วลุงเมื่อพุ่นละเมื่อกินอยู่พุ่นละ มาเซอร์ไพรส์งานวันเกิดไม่ยัง ให้มันไปซื้อเครื่อง บ่เงินไม่ใช่ก้อนนี่ล่ะ นี่พี่น้องโอ้กินสดๆเลยนี่
หงคำน้อย
คนคั่วมาสดๆกินสดๆเพิ่นย่างเพิ่นเผาไว้ กินแบบเสือพี่น้อง <laughs> ลุงเพิ่น
บักใหญ่
พี่น้องบ่ได้ดราม่ากันเด้อพี่น้องเด้อคันไผบ่กินแบบนี้ก็ขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
อ้าว
มามามาพี่น้องมา
เฮ็ดมึงดู
มีบักจวดเด้เนาะจักว่าบักจวดจ้าดนะ
กินตัวนี้ลงก่อนจะกินน้ำก้นบักจวด
จวดกินน้ำกรดเนาะ
กินน้ำก้น
มามาพี่น้องมาซี่มันก็จะค่ำ
สุดยอดมันได้ตัวนี้ปากมัน
ปากมันบ่นี่ปากงวดที่
ปากงัว
เปลือกเลย เพื่อย่ำไปทั้งทงก่ะ แล้วหมดเลยพี่น้อง อันนี้น่าจะโทษกันเลย
เขียวก็เขียวยังเหลือแต่หมองลามงัว
ลุงเป็นเจ้ามือพี่น้องเอ้ยก็เลยพูดหัวขั้วหัว ผมเลยเถอะใช่ขั้วหัวจุกจิ้มพี่น้อง ครับครับ อยากกินซอยเนื้อแล้วเพิ่นเลือกพี่น้องไปขามเที่ยงเฮาวันนี้ พุ่นละขับมาเที่ยงพุ่นละ นี่ล่ะพี่น้องอยู่ให้อยู่หน้านะพี่น้องเนาะหัวไทยหัวหน้ากระแวเที่ยงลุงบ่หัน เที่ยงลุงนานเพิ่นก็ได้คั่วงัวเพิ่นเป็นเจ้าไอ้เจ้ามือเพิ่นซั่นเถาะ <laughs> ก็ย่างลงมานี่แหละลงจากเที่ยงเพิ่นก็ลงมานี่ก็มาแวเบิ่ง หนอง อยู่ให้อยู่หน้าแล้วมีสามหนองพี่น้องหนองข้างหลังมันขาด พูนขาดบ่พุ่น มันขาดเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ว่าสิได้ปรับปรุง ปีนี้ ป้ามาหันซะก่อน ผูกงัวใส่ซะก่อนให้หญ้าเกิด แล้วก็มีอีกน้องข้างเทิงขึ้นพูนนะพุ่นเลยพี่น้องน้องข้างเทิงพุ่นยังมีอีกมันมีสามน้องพี่น้อง แล้วบัดนี้ก็ ว่าสิปรับปรุงอยู่น้องข้างลุมมันหักยังบ่ทันเพิ่นบ่ได้ปรับปรุง ก็เลยให้พี่ให้น้องเบิ่งว่าโอ้ยว่าซั่น เขาอยู่ไร่อยู่หน้างามบ่ งามตัวพี่น้องปีนี้เขาก็ได้โอ้ยพุ่น เขียวชอุ่มดีนะพี่น้องเนาะ อ่ะบัดนี้ย่างขึ้นเถียงเฮาบ่เลยพี่น้องบัดนี้ไปโอ้ยพุ่นละเถียงพุ่นละ โอ้ยพุ่นละเถียงพุ่นละ ขึ้นว่านี่ก็เป็นหน้าเหือพี่น้องโอ้ยเฮ็ดบ่ไหวพี่น้องหน้ามันหลาย ปลาเฮ็ดเป็นหน้าเหือพวกผูกงัวผูกควายไว้เนาะพี่น้องเนาะพอได้เลี้ยง แต่ละปี มันต้องได้ แต่เก่าแต่ละปีก็เฮ็ดอยู่ดอก มันบ่ไหวพี่น้องมันหลายทงหน้า ก็เลยว่าปลาให้เป็นหน้าเหือซะก่อนเพื่อให้ผูกงัวผูกควายก็หลาย พุ่นละเมื่อเที่ยงพุ่นละพี่น้อง โอ้เดี๋ยวพุ่นละเที่ยงจา เพราะว่าหน้าจาก็มีหลายเถียง <laughs> หลายหน้าหลายธงนะพี่น้องเนาะก็บ่ได้อยู่ใกล้กันบ่ได้ธงติดกัน ไปพี่น้องขึ้นเถียงพุ่นอีกบัดนี้ หน้าธงนี้ก็เพิ่งดำตะกร้าแล้วนะพี่น้องเนาะพุ่น ให้ลุงเป็นผู้เฮ็ดหน้าธงนี้ มันบ่ไหวพี่น้องเฮ็ดไว้ก็แบ่งกัน ให้ลุงเพิ่นอยู่เถียงถ่าเนี่ยเถียงใกล้ๆนี่ล่ะ หน้าตรงนี้ก็ให้เพิ่นเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ไปเฮ็ดพุ่นละหน้าทงพุ่นละ ทงประจำพุ่นละเนาะพี่น้อง ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้องเนาะ เนี่ยเถียงจากะ หน้าตรงนี้ก็อยู่ประมาณนี้ เถียงหน้าตรงนี้ก็สิดงอยู่ป่าแน่ แต่ไฟฟ้าก็เขาฮอดอยู่ดอก พี่น้องเนาะ พี่น้องฮอดเถียงแล้วบัดนี้ขึ้นเถียงเฮา ป้าลูกสาวมาลัดแล้วแล้วขนาดนี้บ่ได้เซอร์ไพรส์หรอก <laughs> พี่น้องเนาะเถียงตัวนี้ก็อยู่ดงอยู่ป่า เถียงหน้าทงนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ อยู่ได้อยู่ได้แหละ <laughs> พออยู่อยู่พี่น้องพอเพียงอยู่ นี่แหละหน้าทงนี้ก็ลุงกับป้าเป็นผู้เฮ็ด เป็นผู้ทำเป็นผู้ดำ เนาะพี่น้องเนาะ ไป ขึ้นเถียงพี่น้องขึ้นเถียงวันนี้ ขึ้นมาเถียงแม่ครัวเพิ่นก็เฮ็ดกินถาว่าซั่น
อืม
นี่แหละเอาเนื้อน้ำลูกนี่ตัว
แม่น250 บาท
250เนาะนี่
เอาไว้ให้จ่าลามจำ
ซอยจุเพิ่นว่า
นี่นี่นี่
เออจะขึ้นมาซอยจุนำกันพี่น้อง
นี่นี่
นี่เนาะเพิ่นเอามาให้แหละ ลุงเพิ่นคั่วงัววางหันเนาะ นี่ก็เป็นเฮือนครัวเป็นอันหม่องครัวอยู่ครัวกินอยู่เถียงนี่เนาะพี่น้องเนาะ
อยู่ไฮ่อยู่นา
อยู่ไฮ่อยู่นาแหละตัวนี้นี่ละ ท่านนี่ก็เป็นบอนอยู่บอนนอนนี่ละ นี่ก็เป็นบอนอยู่บอนนอนนะพี่น้องเนาะนี่เป็นห้องนอน นี่ก็เป็นไอ้สถานที่ นี่ละ หม่องพักหม่องเซานะพี่น้องเนาะ เป็นงานเถียงไฮ่เถียงนาขึ้นจากนาให้นาหน้า อยู่ประมาณนี้เนาะพี่น้อง เถียงจาก็ได้ เถียงตัวนี้ จะน้อยก็สิได้เป่าเค้กเนาะพี่น้อง ก็เลยสิมีการเป่าเค้กกันเกิดขึ้นเป่ากลางเว้นแสงๆอะไรพี่น้องเอ้ย ต้องบ่เสียเวลา
เมื่อตอน
เพราะว่าสิขึ้นมาซ้อมดนตรีอีกมื้อแรกนี่บื้นมันก็สิไลฟ์สด ให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง มาพี่น้องมาบัดนี้ถ้าพี่ถ้าน้องเพื่อที่พี่น้องสิมาคบกันก็เฮาก็ ห่วยซอยจุถ่าเพิ่นซะก่อนแล้วขนาดนี้แล้วพี่น้องเนาะ พูนกำลังถ่าพี่ถ่าน้องผู้จูจูงัวมากก็มีเท่านั้น เฮ็ดอยู่เถียงไร่เถียงนาพี่น้องงานวันเกิดโอ้ยมายามให้ยามหน้า
เอาแต่เค้กดอก
ขอแต่เค้กดอกพี่น้องเอ้ย นี่แหละงานวันเกิด ลูกสาวมามาพี่น้องมา แล้วก็ ท่านนี่ก็สิซอยจุถาเพิ่นตัวนั้นมาหลายก็ได้ทางนี้ก็ได้มามาพี่น้อง
สิ้นนี่
พี่น้อง สามพี่น้อง30 กีบพันตับโอ้ยครับพี่น้องเอ้ยกินอยู่ไฮ่อยู่นา งานวันเกิดลูกสาวกินทาพี่ทาน้องพ่อพี่เพิ่นสิมาเนาะ หลายอยู่ เดี๋ยวเก็บผักปลามากินกับจังหน่อยนี่ ผักติ๋วบ่ผักกระโดนบ่เดี๋ยวจะเอาข้างในเข้าไปเก็บอยู่พี่น้องเอ้ย ไปก่อนเจ้าหนึ่ง ผู้แซ่บครับ
ไม่ขาดเลย
ขาดเพชรหน่อยนึง
ใช่บ่
ไป บีความบ่มีบ่ พาพี่ทาน้องมาเพิ่นก็มาตรงนั้นพี่น้องเนาะ พี่น้องมาบัดนี้มากินซอยจุโอ้ยน้องกันเมื่อยหนาให้หนาหน้า วันนี้เป็นงานวันเกิดเซอร์ไพรส์นะพี่น้องเนาะเซอร์ไพรส์งานวันเกิดหลาน นี่ล่ะป้าผู้นี้เป็นผู้เฮ็ดพี่น้องนี่ล่ะ <laughs> ลูกสาวก็สิอยู่น้ำเพิ่นนี่ล่ะลูกสาวก็ มาพี่น้องมาซอยจุบัดนี้ มาจากเป่าเค้ก มามาพี่น้องมามามาบัดนี้เด้อโอ้ยบักสะจวด
อ๋อนี่เด้อนี่เด้อนี่เสนอเด้อ
เออเห็นดีเห็นดี
เออเสนอนี่
เอาพี่น้องนี่โอ้ยบักสะจวดบักสะจวดเนาะพี่น้องเนาะน้ำสไป
จวด
ขึ้นจากนาให้นาหน้าเมื่อยอุ้ย มามาพี่น้องมามา
เฮ้ย ก็มาสั่นม่วนแต่เด้เนาะ
เอ้ยคักคักมาพี่น้องเข้ามานี่
อ่ะ
บัดนี้
ลัดหนูได้
มาลักกะลัดสันมาพี่น้องนี่ บักสะจวดเด้อพี่น้องเด้อกินแก่ข้าวซื่อๆดอก
ครับไอ้ดิ
บ่ได้ส่วนพี่ส่วนน้องได้นี่ได้ ให้พี่น้องเห็นซื่อๆว่าโอ้ยแก่ข้าวแก่เมื่อยขึ้นจากนาให้นาหน้า
บัดสิ้นบัดสิ้นงามๆเนี่ย
เนื้อเนื้อซีนงามๆว่าซั่นขามาใหม่ๆคั่วมาใหม่ๆว่าซั่น
ทั้งจริงลงแหนกลงแหนกอยู่
ขอโทษหลายๆเด้อผู้ที่บ่กินแบบนี้เด้อ สำหรับผู้กินผู้ชอบก็เอาน้ำกันหั่นล่ะพี่น้องเอ้ยมามามาพี่น้องมาเด้อ มามามาพุ่นลุงก็ขึ้นมาอีกแล้วผู้หนึงพุ่นมามาพี่น้องมาเอาได้ลุงไปได้ไหนเฮ็ดเวียกเมื่อยบ่
เมื่อยเมื่อย
เอาจักเป็กเข้าไปเฮาบักสะจวด
เมื่อยแล้วกันผู้เฒ่าขันนุ่มคือลุงนานบ่ยังใช่แน่ได้
<laughs> ให้ดอกมีลุงหนุ่มๆ
แซ่บแซ่บ
ห่วยยังมือหน่อยๆนะ ไม่ใช่ดอก
มือหน่อยกินมือหน่อยกินตัวดิบผมไหว
มาเด้อพี่น้องเด้อนี่แหละงานสิเป้าระบบเค้กไปจุดมาจุดเลยแม่
ใกล้แล้ว
เป่าเป่าเป่า
ยัง
ไปท่านเห็นยังกันนี่น่ะมาลองเพลง Happy Birthday ให้ร้านได้แม่นี่น่ะ
เอานะแม่
มามามาเข้ามาเข้ามา มามาพี่น้องมามาเข้ามาพี่น้องเออ
มาในห้องเพลง
อันเด้อเอาบรรยากาศสดๆพี่น้อง
Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you.
เอ้พี่น้องวันเกิดนะพี่น้องเนาะวันเกิด เอา
เฮ้ยนั่นหน่อยเป้า
เอาเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ก็ คลิปนี้ก็ สิสรุปไว้เพราะสำนี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สรุปไว้ก่อน คลิปนี้ก็สิจบไว้เพราะสำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ งานวันเกิด ก็บ่มีหยังหลายก็ฝากติดตามเด้อพี่น้องเด้อช่องใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากติดตามเด้อพี่น้องเด้อเอ้าพี่น้องสุขกายสบายดี